สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ผมดรมนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ไทยเยอรมันช็อป จะมาขอแนะนำ อุปกรณ์ที่ป้องกันโควิด สิบเก้า ครับ ในราคา พิเศษ นะครับ อุปกรณ์ตัวแรกของเราก็คือตัวหน้ากากนี่แหละครับที่มีขายทั่วไป ในท้องตลาดอาจจะขายสามกล่องร้อยนะครับ แต่ที่เราจะขาย เป็นหน้ากากอนามัยของเรานะครับ พูดง่ายๆว่าในหนึ่งกล่องเนี่ย มีห้าสิบชิ้นเราขายกล่องละยี่สิบห้าบาทนะครับ อุปกรณ์ตัวที่สองคือ face shield นะครับ face shield ที่พับได้เห็นไหมครับแล้วก็ใส่สะดวกเลย เวลาเราอึดอัดจากการใส่หน้ากากเราก็ใส่ face shield เข้าไป ครับ สะดวกเลยหายใจสะดวกและป้องกันโควิดไม่ให้เข้าหาเราแล้วก็ไม่ให้มันกระจาย ไปหาคนอื่นด้วย ปกติในท้องตลาดจะขายประมาณสิบเก้าบาทหรือยี่สิบบาทแต่ไทยเยอรมันช็อปขายเพียงอันละสิบบาทครับสิบบาทเท่านั้น นะครับ ตัวที่สาม ตัวนี้คือสมุนไพรจีนนะครับ สมุนไพรจีนเนี่ย พูดได้ง่ายว่าท่านทูตจีนประจำประเทศไทยแนะนำให้ทานเลยตั้งแต่โควิดรอบแรกแล้ว นะครับถ้าทานหลังอาหาร ครั้งละสี่เม็ดเช้าเที่ยงเย็นเราจะป้องกัน โควิดไม่ให้เข้าไปในตัวเราได้ นะครับ ตัวนี้ ที่เขาขายทั่วไปประมาณสามร้อยห้าสิบบาทที่เราจะขายแค่ สองร้อยห้าสิบบาทครับ สองร้อยห้าสิบบาท ตัวสุดท้ายก็คือตัวที่วัด ออกซิเจนในเลือดบวกกับการเต้นของชีพจรนะครับตัวนี้เป็นเครื่องวัดที่เราสามารถวัดด้วยตนเองได้เราจะรู้เลยว่าอาการ ของเราสุขภาพของเราดีหรือไม่ดีก็โดยการเห็นไหมครับ เราแค่เอาคีบไปที่นิ้วแล้วก็กด นะครับ พอกดเมื่อไหร่ปั๊บตัวเลขมันจะขึ้นทันทีนะครับสักประมาณหนึ่งนาทีนะครับตัวเลขก็จะขึ้น เห็นไหมครับ ขึ้นมาแล้วนะครับตัวแรกตัวสีเขียวเนี่ยก็คือการเต้นของชีพจรต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดสิบ ตอนนี้ผมแปดสิบหก ตัวล่างก็คือเปอร์เซ็นต์ออกซิเจน ในเลือดถ้าต่ำกว่าแปดสิบเมื่อไหร่นั่นก็คือสุขภาพเราไม่ดีตอนนี้ผมเก้าสิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเป็นไงครับสุขภาพผมแข็งแรงนะครับ นี่คือ อุปกรณ์ที่เราขาย ในขบวนการป้องกันโควิดตัวนี้เราขายแค่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับตัวละ สองร้อยห้าสิบบาท เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ที่ป้องกันโควิดถ้าเรามีอยู่ในบ้าน นะครับ ตัวนี้ เป็นไงครับ ห้าสิบอันอันละยี่สิบห้าบาทกล่องหนึ่งมีห้าสิบอันเพราะฉะนั้นอันห้าสิบตังค์เองนะครับ เฟสชิล นะครับ ตัวนี้ปกติในท้องตลาดก็ขายยี่สิบเก้าบาท ยี่สิบห้าบาทแต่ไทยเยอรมันช็อปขายสิบบาทครับ สมุนไพรจีนนะครับมียี่สิบสี่เม็ด กล่องละสองร้อยห้าสิบ ตัววัด เปอร์เซ็นต์ออกซิเจน นะครับเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนในเลือดและการเต้นของชีพจรนะครับ ถ้าเปอร์เซ็นต์ออกซิเจนต่ำกว่าแปดสิบก็แสดงว่าสุขภาพเราไม่แข็งแรงแล้ว หรือการเต้นของชีพจรต่ำกว่าเจ็ดสิบ ก็แสดงว่า เราสุขภาพไม่แข็งแรงแล้วเพราะฉะนั้นมีประจำไว้ที่บ้านจะทำให้เรา ปลอดภัยจาก โควิด สิบเก้า ครับวันนี้ไทยเยอรมันช็อป มาแนะนำให้ท่านปลอดจากโควิด สิบเก้า สนใจก็ติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ที่หมายเลขโทรศัพท์ข้างล่างนี้นะครับ หรือติดต่อที่เลขาผมก็ได้นะครับคุณพิชาเพชรแดง ศูนย์ แปด ห้า สี่ แปด สอง หนึ่ง หก หก เจ็ด ไทยเยอรมันช็อปยินดีต้อนรับทุกท่านครับขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราขอบคุณมากเลยครับ